นี่เราถือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นที่พึ่งนั้น เพราะว่าเราจะเอาท่านเป็นตัวอย่างไม่ใช่ว่าท่านจะมามาช่วยเราท่านจะมา กู้เรา เราเองก็ต้องกู้ตัวเองก็หมายความว่าเราก็มีความดีอยู่ในตัวของเราและมีความชั่วในตัวของเราด้วย บางบางครั้งความดีมันสู้ความชั่วไม่ไหว เพราะฉะนั้นก็ต้องมีตัวอย่างที่ดี มีมาตรฐานที่ดีเราจะได้รู้อะไรดีอะไรอะไรไม่ดีเพราะใจของเราโกหกตัวเองได้ง่ายง่ายนัก บางที่บอกว่าอันนี้เป็นความดีนะเราทำอันนี้ไม่เป็นไรนะอ้าว อกุศลธรรมมันก็เข้ามากระเซบกระซาบเดี๋ยวมันจะมายึดอำนาจ ถ้าเราไม่ระวังเราสติของเราไม่ดีสัมปชัญญะของเราไม่ดีก็ไปตามเขาง่ายๆเพราะฉะนั้นต้องมีตัวอย่างที่เราจะระลึกไว้อยู่เสมอก็คำว่าสรณะเพราะว่าที่ระลึกด้วยที่พึ่งด้วย ที่พึ่งท่านได้ก็ท่านเป็นตัวอย่างที่เราจะระลึกระลึกอยู่เสมอ เราคิดอะไรจะทำอะไรจะพูดอะไร ก็นึกถึงว่าพระพุทธเจ้าท่านจะว่าไงพระสงฆ์พระอริยเจ้าท่านจะว่าไง พระธรรมมีมาตรฐานอะไรบ้าง ถ้าเราจำไม่ได้ก็ไปตามกิเลสง่ายๆเพราะฉะนั้นระลึกถึงท่านอยู่เสมอไม่ว่าจะทำอะไรไม่ว่าจะอยู่วัดอยู่บ้านอยู่ที่ไหนๆเอาท่านเป็นที่พึ่งของเราเป็นที่ระลึกของเรา ว่าเราควรจะทำอะไรไม่ควรจะทำอะไรแยกแยะออกไป และสร้างสมาธิขึ้นมาในตัวของเราจะได้มีกำลังที่จะทำตาม ที่เรารู้ว่าเป็นความดี ก็คนเราส่วนมากมันจะเสียอยู่ตรงนี้รู้อยู่แต่ยังอดไม่ได้ ว่านี่เป็นความชั่วทำแล้วมันจะมีผลเสียหายแต่มันบางที่มันอดไม่ได้ ทั้งๆที่รู้อยู่เพราะใจมันไม่มีกำลังพอ ไม่มีปัญญาพอที่เราฝึกจิตใจของเราทุกวันทุกวันจะให้มีกำลังด้วยให้มีปัญญาด้วย เราจะได้ทำตามที่เรารู้ว่าจะเป็นสิ่งที่ควรเป็นสิ่งที่ดีใจของเราจะได้เป็นใจที่พึ่งตัวเองได้ ถ้ามันพึ่งตัวเองได้จริงๆไม่ต้องไปพูดถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เพราะมันฝังอยู่ในตัวของเราแล้ว ฝังอยู่ในจิตใจของเราแล้ว ขอให้สร้างอำนาจขึ้นมาในตัว สร้างที่พึ่งขึ้นมาในตัว อยู่ที่ไหนเราก็จะเป็นผู้ปลอดภัย ปลอดภัยกับตัวเราด้วยปลอดภัยกับคนที่อยู่รอบตัวเราด้วย นี่เราว่าเป็นผู้มีที่พึ่ง